เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNews
ถ้าพูดถึงออฟปองศักดิ์อีกคนนึงเขาบอกว่าเป็นคู่ซีคู่หูกันเลยเนี่ยถึงแม้ว่าอยู่กันคนละค่ายนะแต่สุดท้ายความสัมพันธ์ของเพื่อนเนี่ย
อ่าฮะ จ้ะ ค่ะ
ค่ายไม่สามารถแบ่งกันได้
จริง
นั่นคือคุณจ๊ะนงผณีค่ะคุณผู้ชมขาสาวคนืนี้เนี่ย
อ ม
ฝ่ามรสุมมาเยอะเหมือนกันก่อนหน้านี้หลายๆคนจำได้ไหมกับซิงเกิลเพลงที่มีชื่อว่า
ค่ะ
คันหู
โอ้โห
ไม่รู้เป็นอะไร
เพลงนี้แจ้งเกิดดังมากค่ะ
อ่าเอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายนี่เพลงคันหูนั่นเองค่ะเจ้าของบทเพลงนะเป็นใครไม่ทราบแต่ทราบว่าน้องจ๊ะเอามาร้องปุ๊บน้องจ๊ะดังในทันที
โอ้ จ้ะ จ้ะ
ล่าสุดจ๊ะนงผณีค่ะไม่ลืม
หุ่นดีจัง
ไม่ลืมสิ่งที่ตัวเองเคยผ่านมานั่นคือืที่อยู่อาศัยถึงแม้ว่าตนเองเนี่ยจะซื้อบ้านหลังละสิบกว่าล้าน
อ ม ค่ะ จ้ะ
แต่ว่าเธอบอกแบบนี้เลยค่ะว่าภาพที่เธอลงใน อินสตาแกรม
อืม
คือภาพบ้านหลังเก่า
อ๋อ
ที่เธอเคยฝ่าหรือว่าเธอเคยผ่านเรื่องราวมันมา
ค่ะ
บ้านหลังนี้ค่ะเป็นแรงผลักดันให้เธอเนี่ยมีทุกวันนี้ได้
โอ้โห
เพราะอะไรเพราะความอดทนเพราะความยากลำบาก
อ
กับืการใช้ชีวิตเด็กบ้านนอกคนหนึ่งสาวในจังหวัดอ่างทองแต่เธอค่ะก็ต้องดูแลตัวเองเธอค่ะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวเนี่ยนะมีความสุขมีความสบายเกิดขึ้น
ม ค่ะ อืม จ้ะ
หลังจากนั้นเธอก็บอกชัดเจนนะคะว่าเธอขยัน
อืม
อดทนและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆกตัญญู
อะไร อุ้ยสำคัญมาก
นี่
ค่ะถูกต้องความกตัญญูเนี่ยไปอยู่ไหนก็ไม่ลำบากนะจริงๆอันนี้ดิฉันเชื่อหนึ่งข้อนะเออนะคะจริงๆเป็นคนเก่งคนหนึ่งแล้วก็มีความที่เป็นธรรมชาติเขาเป็นคนมีความสามารถมีความธรรมชาติแล้วก็แบบกตัญญูจริงๆ
ค่ะ จริง อืม ใช
เห็นไหม่เขาไม่เคยลืมนะรวยขนาดนี้เนาะ
คือถ้าถามตัวเราเองเนี่ยบ้านหลังหลังแรกจำได้ไหมคะว่าบ้านหลังแรกในชีวิตของคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
รวมไปถึงพิธีกรข้างๆเราจำได้ไหม
อุ้ยจำได้ จำได
มัน้จะอยู่ในความทรงจำรวมไปถึงเวลานอนเนี่ยบางคนยังฝันว่าตัวเองนอนอยู่ในบ้านหลังเก่าเลยด้วยซ้ำจริงและเพราะอะไรเพราะว่าบ้านหลังเก่าเนี่ยคือความทรงจำ
ค่ะ ค่ะ อ่ะจริงนะ ใช่ค่ะ
คือสิ่งที่มัน active หรือมันทำให้เราเนี่ยต้องก้าวข้ามผ่านตรงจุดนั้นไปให้ได
จ้ริงค่ะ
แม้แต่บางคนบอกว่าพี่
เออ
บ้านหลังเก่าหนูไม่ใช่บ้านไม้ บ้านหลังเก่าหนูคือคฤหาสน์นั่นคือความทรงจำของแต่ละคน
ค่ะ ก็แล้วแต่
ใช่
แล้วแต่ไปนะคะ
อื
แต่แต่ฝนเชื่อแต่ฝนเข้าใจความที่เป็นจ๊ะเพราะว่ามันเป็นจะเป็นแรงผลักดัน
ม
เมื่อก่อนเราเคยลำบาก
ค่ะ
แล้วตรงเนี้ยมันจะทำให้เราผลักดันให้เราบอกว่าฉันต้องมีฉันต้องแบบว่าหาเงินให้ได้ ฉันต้องแบบว่าดูแลครอบครัวดูแลทุกคนให้มีความสุข
อืม
ต้องไม่ลำบากแบบนี้ เคยมีความทรงจำบ้านหลังเก่าหลังแรกเลยนะ แต่ว่าจนตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จอยู่ต่างจังหวัดตอนนี้คือซื้อบ้านอยู่ที่ใหม่แล้วแม่
ค่ะ อืม อืม
ตอนนั้นคุณผู้ชมค่ะก็คือสร้างบ้านแต่ว่าบ้านไม่เสร็จใช้เนี่ยเสื่อที่ปูอ่ะ
อืม
กินข้าวอ่ะแล้วมาตอกประตูแล้วปิดแค่นั้นไม่มีประตู
อื
แล้วบ้านแล้วอยู่แบบนั้นกับแม่กับน้องจำได้เลย
ม นานไหมคะใช้ระยะเวลาอยู่บ้านหลังนั้น
โอ้ยตั้งประมาณช่วงมัธยม
ค่ะ
ช่วงประมาณประถมปลายถึงมัธยมต้นใช่ค่ะเออมันมีความจริงๆมันเป็นแรงผลักดันให้เราแบบว่าเออต้องหาเงินต้องทำบ้านต้องอยากให้พ่อแม่อยู่แบบสบายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อันนี้คือความทรงจำมาบ้านของเล็กซี่บ้างละกัน
เออนะคะ ค่ะ
เนาะบ้านก็ไม่ได้รวยเนาะก็คือว่าบ้านเราเนี่ยมีใต้ถุน
ค่ะ
ใต้ถุนมันก็จะเปิดเหมือนมือเราสามารถล้วงลงไปได้คุณผู้ชม
เรื่องแม่นาค
เหมือนดูในหนังเลยบ้านมีใต้ถุนแล้วเปิดลงไปเนี่ยนะก็คือเวลาของตกส่วนใหญ่ของมันชอบตก
เออเออเออ ค่ะ มะนาวไหม
แล้วก็ต้องเขี่ยเขี่ยเอาแต่เขี่ยไปยังไงก็ไม่ถึงต้องลงใต้ถุนไปเอาแต่ส่วนใหญ่ไอ้ร่องนั้นนะคุณผู้ชมขาเอาไว้ฉี่
ค่ะ เออ จ้ะ เออ
ตอนเราเป็นเด็กไงก็จะเอาไว้ฉี่แบบนั้น
เออเออนึกภาพเลย
นั่นคือบ้านความทรงจำแล้วก็เวลาฝนตกเนี่ยลำบากมาก
ค่ะ อืม
บ้านเป็นสังกะสี
ค่ะ
น้ำมันเข้ามาสิ่งที่ทำได้คืออะไรเอากระมังไปนั่งรองน้ำเอาหม้อไปนั่งรองน้ำและบางวันฝนตกมาอย่างหนักต้องไปจับเสาบ้านเพราะไม่งั้นบ้านถล่ม
เออ อ่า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 ใช่ อืม ค่ะ โอ้โห
นี่คือความทรงจำของบ้านหลังแรกและเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนก็จะมีความทรงจำกับบ้านหลังแรกเหมือนกันอยากจะบอกทุกคนแบบนี้เลยค่ะว่าบ้านหลังแรกเนี่ยยังไงมันก็อยู่ในความทรงจำของเราเสมอ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทำอย่างไรให้เรามีความสุขและบอกแบบนี้เลยบ้านหลังนั้นมันมีความสุขมากเพราะมันมีความรักความห่วงใยอยู่ในบ้านหลังนั้น
อืม ค่ะ ใช่ไง นะคะส่งกำลังใจให้กับทุกคนมีแรงผลักดันสู้ต่อไปคุณผู้ชมค่ะ
อืม
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNews